ตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ภายใน มาซูมิสปามาสซาจแล้วนะคะ ข้างในก็เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ที่มีความสงบนะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการนวดนะคะ สั้นๆค่ะ วันนี้มีลูกค้ามาใช้บริการคือคุณโรสนั่นเองค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่คือบริเวณชั้นใต้ดินของโรงแรมเชียงใหม่ออคิดค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมาซูมิสปานั่นเองค่ะ นี่เป็นห้องนวดไทยนะคะ ในกรณีที่มาหลายท่านค่ะ ปกติการนวดนี่ก็จะต้องเป็น private นะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ได้รับการอนุญาตให้มาบันทึกการ ถ่ายทำนะคะ เพื่อได้เห็นบรรยากาศว่าถ้าเกิดว่าคุณมาใช้บริการที่มาซูมิสปานะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สวัสดีค่ะคุณโรส วันนี้มาทำอะไรคะ
นวดไทยค่ะ
นวดไทย1ชั่วโมงนะคะ
นวดสบายมาก
สบายนะคะ
โอเค
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ นี่นะคะ นี่คือ เตียงนวดไทยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการนวดซึ่งต้องออกแรงนะคะ ฉะนั้นก็จะเป็น ฟูกที่อยู่กับพื้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้คุณโรสกับ therapist ได้ผ่อนคลายกับการนวดนะคะ ขอให้มีความสุขกับการนวดที่มาซูมิสปานะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นจุดบริเวณที่ล้างเท้านะคะ ก่อนจะเข้าไปนวดนะคะ ก็จะมีการ ล้างเท้าที่ตรงนี้ค่ะ นี่อ่างล้างเท้านะคะ 3 อ่างด้วยกันอลังการเชียว ตรงนี้ก็เป็นจุดรับรองนะคะ ตกแต่งด้วยบรรยากาศไทยๆค่ะ สถานที่ตั้งจะอยู่ชั้นใต้ดินของโรงแรมเชียงใหม่ออคิดค่ะ ให้บรรยากาศสีดำทองนะคะ อร่ามตามากค่ะ ก่อนจะลงไปนวดก็จะมีเครื่องดื่ม Welcome Drink นะคะ แล้วก็ของทานเล่นให้รับประทานค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็คือมาซูมิสปาค่ะ อยู่ ชั้นใต้ดินของโรงแรมเชียงใหม่ออคิดค่ะ ถนนห้วยแก้ว เมื่อสักครู่คุณโรสก็ได้ทำการนวดตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการนวดหน้าด้วยค่ะ แล้วก็จะถ่ายทำให้ทุกท่านที่ชมนะคะ ถึงความสบายแล้วก็ผ่อนคลาย ในการมาที่มาซูมิสปานะคะ